สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนและ
ปะปาไดเย่
วันนี้เราจะทำคลิปตอบ Q and A กันนะคะ หลังจากไม่ได้ตอบมา สอง เดือนเต็มๆโอ้นานมากเลยนะคะคำถามแรกก่อนเลยถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ลงคลิปคะ
โอ้ ขี้เกียจเอ้ยขี้เกียจ
ไม่ใช่ คือว่าตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเห็นในบ้านเราเนี่ย
โอ๊ยปวดดี
<laughs> ไปฉี่ไปฉี่ต่อต่อต่อเลยต่อเลย
ถ้าทุกคนสังเกตเห็นในบ้านเราตอนนี้ก็จะเป็นมุมใหม่ๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็คือเรากำลังจัดบ้านกันอยู่ แล้วการจัดบ้านเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าแบบอุ้ยสองสามวันก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่ปรากฏว่ามันไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยก็ยังไม่เสร็จดีนะ เสร็จไปประมาณ
ใช่ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ใช่
ทำให้เราเนี่ยก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปได้เยอะเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ใช่
ต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปสนุกสนุกเลย แล้วก็มีแต่คลิปสั้นๆ ยังไม่มีคลิปอะไรยาวๆ แล้วก็มันๆฮาๆเลยนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าจัดบ้านเสร็จเมื่อไหร่นะ มันจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน
เสร็จเสร็จ กลางเดือนนี้อ่าเสร็จแน่นอน
กลางเดือนนี้เดือนนี้คือเดือนกรกฎา
กรกฎาคมกรกฎาคม
กรกฎาคมนะคะ
กระตา
จูไล
ข้อต่อไปคำถามที่สองนะ มาจากน้องฟาฮาน่าฟาฮาน่าทีวี น้องบอกว่าให้เราสองคนเล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิต ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
น่าอายที่สุดในชีวิต คือมันมีเยอะคิดไม่ออก เอาเรื่องนี้แล้วกัน
<laughs>
เมื่อก่อนเนี้ยแม่ฝนอะไปเรียนมหาลัยก็ต้องนั่งรถตู้ไป แล้วระหว่างที่นั่งรถตู้เนี่ย ก็จะง่วงมาก
อืม
พอขึ้นรถตู้ไปเราก็จะหลับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเรื่องนั้นเรื่องนั้น
แรกๆเราก็หลับอย่างนี้ สักพักหนึ่งเราก็จะหลับแบบ
แล้วคนที่
เราก็จะหลับไปซบคนข้างๆ
ใครอ่ะ
ข้างคนข้างๆ ไม่ใช่ป้าได แต่เป็นใครก็ไม่รู้
ใคร
บางวันก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน บางวันก็เป็นอ่า หลายเพศ หลากหลายเพศนะคะ แต่บอกเลยว่า ระหว่างการเรียนที่ผ่านมาแล้วนั่งรถตู้นั้นนะ แม่ฝนอะซบไหล่ผู้ชายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน
นั่งรถตู้แล้วซบไหล่เขาเหรอ
ใช่
ฮะ
อะไร
ไปเหรอ
อะไร ของพี่ล่ะ ของพี่ล่ะ ฝนได้ข่าวว่าตอนเด็กๆที่ไปโรงเรียนอ่ะ พี่ไปกางเกงตัวหนึ่ง แต่ตอนกลับพี่ได้ใส่อีกตัวหนึ่งกลับมาตลอดเลย
อ๋อมันมัน มันก็เป็นปกติป่ะ
ทำไมอ่ะ
ขี้แตกอ่ะทุกวันปกติป่ะ
ไม่ปกติเพราะมันทุกวัน
<laughs>
<laughs> ข้อที่สามมาจากน้องปิยดา นิน
ข้ามครับ
<laughs> ถามว่าป้าใดลดน้ำหนักหรือยัง ขนมปังเหรอ ไม่ใช่
ดูดูลดลงแล้ว
ได้หรือเปล่า
ยังไม่ลดนะคะ มีแววว่าจะเพิ่มด้วย ข้อต่อไป Happy เค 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 Channel ถามว่าแม่ฝนอยากมีลูกอีกคนไหม
ถามเร็วเลย
น้องเดลอยากมีน้องไหมครับ
ไม่เลย
ฮะ
ไม่เลยนะ
ทำไมอะครับ ไม่อยากมีน้องเหรอครับอืมแล้วถ้ามีน้องเราแม่แม่รักน้องกับรักเดลเดลไงแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหม ทำไมอะ
มัน
ก็ได้มา
ไม่รักจะโดนตัวจัง
เอาแม่แม่รักเดลเดลคนเดียวเหรอ ตามนั้นละค่ะน้องเดลไม่ใช่หมูข้อที่ห้ามาจากน้องพิมพ์ชนกจากไพศาล คำถามแบบทำไมถึงมีน้องเดล อันนี้เดี๋ยวขอตอบแบบวิชาการเลยละกัน ก็คือผู้หญิงเราเนี่ย อะไรของเขา ก็เอาเป็นว่า
ไปเรียนเพศศึกษาเอาลูกนะ
<laughs> ข้อต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ มาจากน้องมิ้นนะคะ มิ้นนะคะ น้องบอกว่าอยากให้ทำคลิปหนึ่งวันว่าแม่ฝนทำอะไรบ้าง
หนึ่งวันเนาะ
หนึ่งวัน
นอนกิน
ไม่ใช่ อย่าไปฟังปาได สัปดาห์นี้รอติดตามคลิปกันได้เลยค่ะสำหรับ Q and A อี พี นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้จำไม่ได้แล้วค่ะคุณ
อีพีที่เท่าไหร่เนี่ย
ก็ถ้าใครอยากถามอะไรอยากรู้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ใส่ แฮชแท็ก เดลเดลเอ้ยแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะ
แล้วก็อีกสามเดือนเราถึงจะมาทำ
เดี๋ยวเดือนหน้ามาทำนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ติดตามพวกเรา
อาวาโดโด
เอาลอง เย
เย้ บ๊าย้บา
บ๊ายบา
ย
ย